สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขาสั้นนะครับ ถ้ามาแบบไหนก็จะ มาแต่แบบนั้นนะครับงาน ถ้ามาช่วงจีบใหญ่ก็มีแต่จีบใหญ่ ถ้ามาช่วงขาสั้นก็มีแต่ขาสั้นนะครับ อันนี้ก็ขาสั้นอีกคือเก่า เอว27นะครับ เป้า30ครึ่ง ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับมือใหม่ เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งเป้านะครับเป้า30ครึ่ง แล้วก็วัดเส้นฉากเข้ามาจากริมผ้าครับ2นิ้วนะครับ บนล่างเท่าๆกัน กางเกงมีจีบเราก็วางตามเส้นฉากได้เลยนะครับผม ตัวนี้จีบใหญ่2นิ้วนะครับ เราก็วางเส้นเป้าตามเส้นฉากได้เลย เราส่งซิปขึ้นมาประมาณสัก3นิ้วนะครับเอวสูง3นิ้วถึง3นิ้วครึ่งได้ครับ ถ้าทำสั้นคนสะโพกใหญ่ก็ใส่ลำบากตรงนี้ เอว27หาร4นะครับแล้วก็บวกจีบ เท่าไหร่เราก็บวกเข้าไปนะครับ สะโพก45หาร4เลยนะครับ เสร็จแล้วก็แบ่งระหว่างเส้นสะโพกมาหาเส้นเป้ายืดนี้นะครับได้เท่าไหร่ให้เราแบ่งครึ่ง เป็นเส้นจุดกึ่งกลางนะครับผม ตัวนี้ยาว14ครึ่งนะครับนี่ เผื่อชายขาสั้นถ้าเราเย็บเราก็ไม่ต้องเผื่อเยอะนะครับ ถ้าเราสอยเราก็เผื่อสัก2นิ้วนะครับผม ไปขาทรงนี้ไปขา33นะครับ ขาบานเนี่ย เราก็ตัดชิ้นหน้า30อีก3นิ้วจะอยู่ชิ้นหลังนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย จีบ2นิ้วนะครับ ชิ้นหน้าก็เสร็จแล้ว ข้างบนนี่ตัดเสมอเส้นเลยนะครับเพราะว่าเราเผื่อเย็บแล้วนะครับนี่ข้างบนนี่ ด้านหลังนี่เราส่งขึ้นมา1นิ้วนะครับ ด้านข้างเสมอชิ้นหน้า ปลายขาเราหักไว้3นิ้วนะครับ วางเป้าหลังลักษณะนี้นะครับนี่เป้าหลัง ระหว่างเส้นเป้าหลังกับเส้น ฉากเนี่ยประมาณสัก2นิ้วถึง2นิ้ว1 4นะครับ เป้าด้านหลังก็ต่ำลงประมาณครึ่งนิ้ว เอว27เอว27บวกจีบหลัง1นิ้วนะครับ สะโพกเราหาร4 ขึ้นหลังก็เสร็จแล้ว วิธีเช็คเป้าให้วางเลข3นะครับวิธีวางเลข3ตรงจุดที่เราจะเย็บ แล้วก็หักด้านหน้าลงมา1นิ้วนะครับ1นิ้วนี่คือเส้นที่เราจะเย็บนะครับผมเส้นที่เราจะเข้าขอบนะ แล้วก็มาวางต่อตรงจุดที่เราจะเย็บ เป้า30ครึ่งนะครับเป้า30ครึ่งไอ้เส้นด้านหลังนี่ให้มันได้31นะครับเพราะว่าเราเผื่อเย็บครึ่งนิ้วนะครับวิธีเช็คเป้านะครับผม วิธีเช็คเป้าควรจะเผื่อเย็บตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่า30ครึ่งตรงเส้นนะ30 31คือตรงเส้นนะครับ เพราะเราจะเผื่อเย็บครึ่งนิ้วเป้าจริงนะ30ครึ่ง นะครับมีนักเรียนบางคนวัดพอดีเลย คือถ้าสมมติว่าเป้า30ก็คือ30ตรงเส้นอันนี้ผิดนะครับต้องถ้าเป้าเท่าไหร่เราต้องบวกตรงนี้ด้านหลังด้วยครึ่งนิ้วนะครับผมเพราะเราเผื่อเย็บในตัวนะครับ กระเป๋าหน้าจะเป็นกระเป๋าโค้งแบบยีนนะครับกระเป๋าหน้า กระเป๋าหลังต่ำลงมา4นิ้วนะครับ ด้านข้างขยับเข้ามา2นิ้ว แล้วก็แบ่งครึ่งของกระเป๋าหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับชิ้นหลัง นะครับ ขาบานทรง A ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ